ยินดีต้อนรับเข้าสู่ One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์เจ็ดศูนย์สองวันที่หกนะครับ วันนี้เราผมอะได้มาได้แบบเศษทองมาแล้วยี่สิบเศษ งั้นเราก็เปิดวันเดือดีอะไรอย่างนี้แล้วกัน ถ้าวันนี้เปิดได้แบบของดีที่ป้องกันอะอาจจะเติมซื้อตัวแดง งั้นกดเลยแล้วกัน ได้อะไร นักรบไม่ยังไม่ซ้ำกับของทอง ขอไม่ป้องกันพอ โอ้โห ไม่เติมแล้ว แย่เกินอะ แล้วผมก็คิดว่าวันนี้ผมจะแบบมาสุ่มให้ครบหนึ่งร้อยห้าสิบก่อนแล้วกัน แล้วถ้าไม่พอยังไงเดี๋ยวค่อยเติมเพิ่มไปหนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ ผมมีตอนนี้ผมมีตัวแดงอยู่หนึ่งร้อยใบแล้ว เดี๋ยวซื้อเพิ่มอีกยี่สิบห้าใบจากตรงนี้ ยี่สิบ ยี่สิบห้า อ่ะฮะ แล้วหลังจากนั้นผมก็ไปซื้อจาก อืม อยู่ไหนนะ นินจา นินจา ซื้ออีก สองอัน อย่างละสาม โอ้ย เพจหมดเร็วมาก มา เอิ่ม สุ่ม สุ่มเลย
俺の町に落ちてんじゃねえ。
ไปเลยข้ามสคริปต์เลย ขอตัวที่ยังไม่มีอ่ะ อุ๊ย อะไรอ่ะ ไม่เพียงแต่ฟังก์ชันในการ โอ้ จี โฟร์ ผมมียังวะ เอ้ย ไม่ใช่ โอ้ย โซจี หรือว่า เอ ไอ อยู่ ตัดสินใจเร็วเกิน โอ้ sorry โบ เอาละ ได้ไม่ซ้ำหรือเปล่าวะ เหมือนเมื่อกี้จะยังไม่ซ้ำนะ มีตัวใหม่ไหม แล้วก็ผมตั้งใจว่าเดี๋ยวผมจะไม่สุ่มของพีกอนนะ ผมจะหาหินแดงไว้ทำอัพกาโร่อะ ผมจะไปรอสุ่มของกระบองเหล็กนะครับ เพราะว่าแบบมันจะได้แบบอย่างน้อยครับลงสวยแล้วได้ลูกแก้วอะ กระบองกระบองเหล็กมันยังพอเล่นได้นะ ส่วนพีกอนก็มันเล่นไม่ได้นะในเมตากระบองเหล็ก เฮ้ย ไม่ในเมตากาโร่ ยู อาร์ สิ มัน มันค่อนข้างจะแบบว่าโดนตายโดนต่อยทีเดียวตายแบบใครก็เอากาโร่ไม่ลงอ่ะในหก turn แรกอ่ะ โอ้ย ทองเงียบเลยอ่ะ เงียบเกินไปเป้า เงียบเงียบไปแล้ว เงียบไปแล้ววัยรุ่น เฮ้ย ขอทองหน่อย สองทองก็ได้ เยอะโลภด้วย ไม่ออกแล้วยังโลภอีก อ่ะรอบนี้ต้องออกแล้ว รอบนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่นะ ครั้งที่หกสิบสินะ ใช่ ครั้งที่หกสิบ เจ็ดสิบดิ โอ้โห โอเค โอ้ย กำลังเข้าสู่โลก วิดพื้นวิดพื้นโอ้ ช่วงนี้แบบเซิร์ฟอย่างอย่าง ping อ่ะวิดพื้นไม่พักเลยอ่ะ โอ้ยวิดนานเกิน นะคราวนี้การันตีทองนะครับใช่ไหมใช่แหละ ขอได้ตัวใหม่ๆราชาทะเลก็ได้ เผื่อได้แบบลูกแก้วมาใช้โอ้โหแต่ว่าเรามีการันตี หนักหนัก เกลือจัดอะโอ้ แล้วของทองยังต้องมาเกลือตั๋วแดงอยู่ โอ้มันไม่ออกเฮ้ย อันนี้แปดสิบหรออันนี้แปดสิบหรือเก้าสิบเนี่ย โอ้มันเข้าสู่โลอีกโอ้แหลกอะไรเนี่ย โอ้ โอ้โหทองไม่ออกถามจริงเกมบั๊กปะเนี่ย มันบั๊กแล้ว เมื่อกี้เนี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ย อันนี้ใครอ่ะไม่เคยเฮ้ยซอมบี้แมนตัวใหม่ยังไม่มียังไม่มีซอมบี้แมนสวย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  ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไป โอ้ชิจังเฮ้ไป อืมไปครบร้อยห้าสิบใบแล้ว แต่ก็กดรับให้หมดเลย ได้มาอีกแปดเศษ แล้วก็ตัวดาวตัวม่วงสิบใบ แล้วก็ ปึ๊บ ผมสุ่มเลยดีไหมเนี่ยตัวม่วงผมอยากจะดองรอกิจกรรมแบบว่า กิจกรรมที่มันจะแบบ set up จัง โอ้ เกลือเกินอ่ะ เนี่ยจังอ่ะไปอีกสักรอบหนึ่ง ร้อยสี่สิบใบ ไป โอ้เกลือมากอ่ะโคตรเค็ม ส่วนตัวเดี๋ยวผมไปสุ่มรอบๆแล้วกันเพราะว่า มันมันก็ไม่ได้อะไรหรอกตัวเหลืองอ่ะ อืม อันนี้คือแบบเกลือจริง ตอนนี้ตอนนี้อารีนาผมก็ยังอยู่ที่สองนะน่าจะ สักอันดับก็โดนแซงแล้ว แล้วก็เดี๋ยวผมวางแผนไว้ว่าอืม วันนี้ผมจะแบบ เริ่มเล่นเกมตั้งแต่ตี ตีสี่ตั้งแต่อ่าหลังจากรีเซิร์ฟเวอร์นะ แล้วก็เราจะขึ้นที่หนึ่งเพื่อเอาของทองเฮ้ยที่หนึ่ง ที่หนึ่งแรงทองเออ เพื่อเอาของม่วงหรือแบบของที่มันจะแจกในอีเวนต์เนี่ย เนี่ยที่มันจะเป็นเอาเป็นของอ่าเอาเป็นระดับแรงแรงโกนะ เพราะว่าแบบมันแจกของดีมาก ถ้าขึ้นที่หนึ่งแล้วก็จะแบบ ได้ของม่วงประมาณสี่ชิ้นมั้ง ซึ่งแบบตอนนี้มันได้เปรียบมาก ใช่ แล้วก็มันแค่นี้แหละ แต่แบบเกลือมากไอดีนี้ ดวงดีแค่ตอนสุ่มตัวม่วงไอตัวดำอะ กิจคิววินเข้าใช่ปะ ผมก็ทำมาแล้ว มันก็เนี่ย ทำรอเอาเลยเสื้อคิววิน แล้วก็อันนี้ เนี่ยผมอยากได้มาก โลผมแน่ ผมก็ทำไปพอสมควรแล้ว แล้วก็เดี๋ยว ผมจะลองอ่าตัวเนี้ย เพราะว่า ตัวสุ่มการ์ดอัพดาวนะ เพราะมันจะอัพกิจกรรมเร็วๆนี้ ก็วันนี้ ผมอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย ตอนนี้อยู่ที่สามแล้วนะ โดนการินสิงตบแล้วเออ แล้วตัวละครก็อันดับสามแบบ เริ่มสู้ใครไม่ได้แล้ว เติมน้อยเกิน อาจจะต้องเติมเพิ่ม แต่ตอนนี้คิดก่อนว่าจะเติมเพิ่มเท่าไหร่ดี ผมคิดคิดอยู่ว่า จะเอาไงดี อืม อาจจะเติมถึงหกแปดแปดมั้งก็ แค่หกแปดแปดก็สำหรับผมก็เยอะแล้วนะ ตอนเนี้ย หนึ่งพันแบงค์อาจจะยากไปหน่อยสำหรับผม แต่ถ้าหวัง ยู ไอ อันนี้ไม่ไหว อันนี้เกินก็แบบ ไม่พอมีไม่ถึง งั้นก็วันนี้ก็ เดี๋ยวซื้อ เดี๋ยวตัวดำผมค่อยซื้อตอนแบบ มันใกล้หมดแล้วกัน ตอนแบบใกล้หมด เราจะเอา ไปไปใช้ใช้อย่างอื่นก่อน เผื่อได้ใช้นะ เพราะแบบถ้าซื้อปุ๊บคือผมหมดเลย เพราะผมเพิ่งซื้อตัวแดงไป ใช่ แล้วก็ ตอนนี้ก็เวลาแปดโมงแล้ว ก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตอาจจะ ลงคลิปเพิ่มนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย